เกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องพัดต้องพากต้องจากกันไปทิ้งจากไปไม่ได้ก็คือใจ นั่นใจของเราตายไม่เป็น <coughs> ใจของเราตายไม่เป็นนะถ้าหากเราปฏิบัติศีลธรรมเข้าใจหลักธรรมของพระเจ้าว่าใจของเรามีจริง นั่น นี่ถ้าหากเราไม่ปฏิบัติก็ไม่รู้ว่าใจของเรามีหรอกโอ้ยเกิดเป็นคนก็ตายเป็นคนเหมือนเดิมนั่นแหละ นั่นแหละเถียงพระพุทธเจ้าแล้ว ถ้าเกิดเป็นคนเรามันก็พอเกิดอยู่อย่างพวกเราอยู่กันมันก็สนุกสนานดีอยู่แต่มันเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุการณ์ที่เราปฏิบัติอยู่ทุกวัน ถ้ามีคุณธรรม คุณธรรมของมนุษย์ศีลห้า นั่นนะ ถ้าหากไม่มีศีลห้านั่นอบายภูมิทั้งสี่เป็นที่หวังได้ ถ้าหากเข้าใจหลักพุทธศาสนานะ นี่เราเอาหลักพุทธศาสนามาพูดกัน คำว่าอบายภูมิอะไร อบายภูมิทั้งสี่เป็นที่หวังได้เป็นที่ไปของใจ อบายภูมิเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานคน นี่สามจำพวกนะ แต่ที่จะเป็นคนนี่ก็ยังดีหน่อย ถ้าเปรตล่ะอสุรกายล่ะสัตว์เดรัจฉานล่ะ หมด กรรมหมดเวรจากเดรัจฉาน จึงจะมา ไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาจึงไปเป็นคนออกจากคนเป็นมนุษย์ ถ้ามนุษย์เราสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็ หมายความว่าใจนะสูงขึ้นสูงขึ้นนะ นั่น <coughs> เทวดาอินพรหมถ้าขึ้นพรหมโลกแล้วไม่ได้ลงมาเกิดอีกนะ นั่น ถ้าดวงตาเห็นศีลเห็นธรรมในใจของเราเป็นพรหมโลกแล้ว นั่นไม่ได้ลงมาเกิดกับคนหรอกมันวุ่นวาย นั่นนะฐานะของศีลธรรมยกฐานะจิตของเราให้สูงขึ้นสูงขึ้นอย่างนั้นนะ นี่ถ้าหากพวกเชื่อในหลักศีลหลักธรรมของพระเจ้าก็อย่าพากันประมาทโดยเฉพาะการรักษาใจ การดูใจการแต่งใจการเลี้ยงใจที่เตือนกันทุกครั้งทุกแห่งทุกคนก็คือภาคทำบุญ นั่นแหละของไหนจะเบาเข้าไปให้เข้าไปเถอะเข้าวัดถ้าของหนักเข้าไปมันทำให้เกิดกิเลส นั่น ถ้าหากเราไม่รู้ว่า หนักเป็นยังไงเบาเป็นยังไงบุญเป็นยังไงกรรมเป็นยังไงอยากให้นั่งสมาธิภาวนา ถ้าหากเราไม่นั่งสมาธิภาวนาไม่มีสติไม่มีปัญญามาส่องหามรรคหาผลหาสวรรค์หาพระนิพพานแล้วอยู่ด้วยความมัวเมามืดบอด เลยเตือนกันอยู่เสมอว่าคนอยู่ในโลกอยู่ด้วยความมัวเมามืดบอด แต่ถ้าหากเราไม่ปฏิบัติจุดนี้แล้วเราก็เห็นว่าอยู่ดีอยู่ดีสบายก็หาเครื่องมาปิดไว้นะ นั่น มันไม่เป็นไปเพื่อแสงสว่าง นั่นแหละมัวเมามืดบอดเป็นไปเพื่อความมัวเมามืดบอด อย่าคิดอยู่ความเป็นอยู่ของทุกคนทุกคนดูสิ มัวเมาไหม ถ้าบอกว่าเข้าวัดไปท่องพุทโธพุทโธพุทโธคำเดียวก็เข้าไม่ได้ นั่น ถ้าเข้าไม่ได้ทำไม่ได้จะเห็นได้ยังไงล่ะ ผู้ปฏิบัติรู้เองเห็นเอง ฟังดูสิ แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี นั่น ถ้าหากเราไม่ปฏิบัติเราก็ไม่มีแสงสว่างก็อยู่ด้วยความมืดไหมล่ะ ถ้าเราไม่ทำจุดนี้ก็ไม่มีแสงสว่างเกิดขึ้นในใจของเราไม่ใช่ตาเนื้อนะ ตาของเรามันสว่างอยู่แต่มันมืดบอดด้วยความ หาอยู่หากินหาทำโน่นหาทำนี่ นั่นแหละอยู่ด้วยความมืดถึงตาสว่างแต่มืดนะถ้าหากตาของเรามองเห็นสวรรค์นิพพานไม่มีใครมาเกิดหรอก แต่ตาเนื้อมันแต่มีแต่ สร้างกิเลสนั่นเห็นอะไรล่ะสำคัญที่สุด ย้ำทุกแห่งทุกแห่งเพื่ออยากให้เข้าใจอยากให้มันถึงใจ ตาของเราลืมมาปุ๊บเห็นมรกแล้ว นั่นอยู่ที่ไหนมรกอยู่ในใจสวรรค์ในอกนรกในใจ นั่นพอเราลืมตาปุ๊บเห็นแล้วเห็นมรก อะไรสวยงาม อันดับสองร่ำรวยแล้วแต่ตัวไหนจะมาสัมผัสใจด้วยก่อนนะ ถ้าเห็นร่ำรวยเราก็อยากสวยงามหรือเห็นสวยงามเราก็อยากร่ำรวย มันไม่สวยงามก็อยากให้สวยงาม เป็นมรกใหม่มันทำให้ร้อนที่ไหนร้อนใจเราร้อน ร้อนเพราะอยากให้งาม นั่น ร้อนเพราะอยากมีเห็นไหมล่ะเห็นความร่ำรวย อยากมั่งมีนั่นมันเกิดความอยาก โลโภธรรมนังปริปันโถความโลภเป็นอันตรายแห่งธรรมทั้งหลาย นั่น มองดูที่พวกเราอยู่อย่างนี้แหละมันอยู่ด้วยความคุกคีจากความปรุงแต่ง หรือคำว่าสร้างวิมานในอากาศ นั่นคิดไปทำไปคิดไปปรุงไปคิดไปแต่งไปคิดแล้วยังไปแล้วยังไปทำตามความนึกคิดอีกนะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือพระเจ้าจึงเตือนว่าอยู่คนเดียวระวังความคิด อยู่กับมิตรระวังคำพูด นั่น เมื่อคืนใครได้มาหลวง พ่อพระครูผาเรือก็ยังย่ำอยู่เหมือนกันแหละ การรักษาใจดูใจแต่งใจ ย่ำอยู่เมื่อคืนนี่ พวกเราก็มาย่ำกันอีกเพื่อเป็นการ คอยญาติโยมอีกบางกลุ่มก็ว่าจะมา ช่วง9 โมง ถ้าถึง9 โมงก็จะค่อยเริ่มทำพิธีเพื่อ ไม่ให้ได้ผิดคำพูดกัน <coughs> ถ้าผิดคำพูดพูดอย่างหนึ่งทำไปอย่างหนึ่ง เราก็ไม่อิ่มใจ ปรารภคำว่าประเพณีของหลวงปู่ก็ยังไม่จบนะ ระเบียบของหลวงปู่ที่ปรึกษากับหมู่กับพระสงฆ์ อยากให้รักษาเอาไว้ถ้าหากพระไม่ครบพระเจ้าพระสงฆ์ก็อย่าให้ไปทำเป็นกฐิน ถ้าอยากได้กฐินก็ให้พระครบ นั่นและก็ผ้าที่มาก็ให้สมบูรณ์แบบ และอีกประการหนึ่งพวกทำซองผ้าป่าเป็นซองกฐินเป็นซอง นี่ประกาศให้ทราบกันเอาไว้ มันเป็นการบังคับ พ่อแม่หรือ หลวงปู่จึงไม่ให้ทำ นะ งานพ่อแม่หลวงปู่ปีไหนปีไหนไม่มีไปเอาซองกฐินไปแจกนะ บอกกันด้วยปากก็ได้ หรือบอกกันด้วยหนังสือเดี๋ยวนี่บอกกันด้วยในโทรศัพท์เปิดออกดูก็เห็นพึบแป๊บเดียว นั่นแหละไม่ได้บังคับถ้าเป็นซองไปเรา ออกตนญาติโยมเคยบ่นเปิดร้านออกมายังไม่ได้ขายของซองขาวมาแล้วหลวงพ่อ นี่ ว่าท่านพอเข้าขนของออกมาตั้งขายว่าท่านแล้วซองขาวมาแล้วหลวงพ่อ แล้วเหตุจังได ว่าท่านหลวงพ่อก็จะ เตือนหมู่คณะพวกเราอย่างนี้แหละ อย่าไปทำให้ญาติโยมเดือดร้อนเถอะขอให้เน้นหนักภาครู้พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธสังโฆธัมโมสังโฆก็เคยเตือนและบอกให้เป็นตัวอย่างวัดที่มีตัวอย่างมาแล้วก็มี มาถวายทั้งที่ดินมาถวายทั้งโบสถ์มาถวายทั้งกุฏิพร้อมหมด นั่น บุญบารมีของพ่อแม่หลวงปู่สอนมาจากนี่ให้พวกเราเน้นหนักจุดนี้ อย่าไปดิ้นหา นะ ธรรมย่อมคุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรมธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้ตกไปทางชั่ว นี่ ถ้าหากเรา เน้นภาคปฏิบัตินี่แหละ ทุกอย่างเป็นไปเองและก็จะได้เข้าใจคำว่าธรรมย่อมคุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรมธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ให้ตกไปทางที่ชั่ว นี่ถ้าเข้าใจจุดนี้แล้ว ไม่มีปัญหา ญาติโยมก็เหมือนกัน ถ้าพระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่าทำเถอะไม่ใช่ประเพณีหลวงปู่ ไปเอาของเขามาก็ไม่สบายใจเพราะไปบังคับเขาโอ้ยซ่องมาแล้วคนบ่ใส่กับหมู่พวกหูจักกันน้อเพิ่นว่าแน่ ต้องเกิดขึ้นด้วยศรัทธา มีเท่าไหร่ภูมิใจ นะเพราะฉะนั้นพิธีของพระเจ้าไป บิณฑบาตจึงไม่ให้พระสงฆ์ไปออกปาก นะไปยืนเดินไปเดินไปเดินไปแล้วแต่ใครจะมีศรัทธาถ้าไปร้องขอเป็นการบังคับ นั่นไม่มีศรัทธาจำเป็นมาขอเราก็ต้องให้ นั่นเห็นไหมบังคับไหม อานิสงส์ก็ไม่มาก ผู้ถวายผู้ให้ก็ไม่ได้บุญเยอะ เพราะว่าถูกบังคับ นั่นถ้าเกิดขึ้นด้วยศรัทธาอยากทำเองอยากเป็นเองโอ้ยมัน อิ่มใจผู้รับก็พอใจ นี่ ไม่ได้เห็นแต่อามิส เพราะว่าทุกอย่างมันพออยู่แล้วโดยเฉพาะสมัยทุกวันนี้ไปบิณฑบาตแห่งเดียวก็ไม่ไหวแล้ว เห็นไหมที่เมื่อเช้านี่ไม่ใช่น้อยๆนะตั้งแต่ที่อำเภอหนองพอกทีละรูปสองรูปสามรูป อันนี้ไปเมื่อเช้านี่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็เห็นไหมเข้าไปใน ศาลา แต่ละล้วนท่านแต่รูปเต็มบาทเต็มบาทนั่น ถ้าไม่ใส่ก็โยมก็ขอใส่ในหลวงพ่อขอใส่ในหลวงพ่อบอกว่าพอแล้วพอแล้วอยู่นะ นี่ญาติโยมก็ คอยระมัดระวังหน่อยถ้าหากพระสงฆ์ว่าพอแล้วก็ให้พอเสียบ้าง อย่าไปส่งเสริมให้ท่านเสียข้อวัดปฏิบัติ บางท่านบางรูปท่านอธิษฐานว่าจะบิณฑบาตเอาพอฉันพอดีเพื่อไม่ให้ญาติโยมยุ่งยากและก็เพราะเพื่อไม่ให้เศษบาทเศษอะไรมันเยอะแยะ อาหารทุกชิ้นทุกอย่างชิ้นทุกอันเดี๋ยวนี้มาน้ำพักน้ำแรงอาบเหงื่อต่างน้ำ ทั้งยกมือทั้งอะไรใส่หัวอีกจะด้วยอธิษฐานจิตใจขอพรอย่างโน้นอย่างนี้เราจะเอาไปทำสุ่มสี่สุ่มห้ามันก็ไม่เหมาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาไปมากๆเราเข้าไปเราก็เป็นเศษเป็นเดน เหลือเยอะแยะหมามันได้กินมันก็ลังเข้ามา แมวมันได้กินมันลังเข้ามาไหลเข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ญาติโยมเราโอ้เห็นอาหารเยอะเราเอาหมาไปปล่อย เห็นอาหารหลวงพ่อเยอะเราเอาไก่ไปปล่อยเอาแมวไปปล่อย นั่นน่ะของนอกจะนำเข้า ของในจะนำออกของนอกจะนำเข้าวัด ของหนักๆก็อย่านำเข้าวัดข้าวต้มขนมบิณฑบาตพอแล้วก็อย่าเอาเข้าไปเมื่อเช้านี่ก็เบรกไว้นะ ไอ้ตะจิมถ้าไม่ใส่ใบตองอย่าเอาเข้าไป มันเรียบง่ายเลย มันเป็นภาระของพระของเณรอีกนะไปทิ้งกระจัดกระจายเห็นมาแล้วสมัยหลวง ก่อนโน้นใครก็ประทางลงทานลงทานไม่ใช่ถ้วยใช่จานดอกหลวงปู่เอาโฟมเอาโฟม โอ้ยเวลาเสร็จงานโฟมก็เจ็ดกระจายเต็มวัดอยู่ พวกมาทำโรงครัวก็รีบเก็บของพอเสร็จงานรีบเก็บของรีบกลับบ้านรีบเก็บของรีบกลับบ้านผลสุดท้ายก็เหลืออยู่ พระเจ้าพระสงฆ์อยู่ในวัด นั่นญาติโยมในวัดก็เหนื่อย รีบกลับบ้านก่อนวันพรุ่งนี้จึงจะมาเก็บของดอกหลวงพ่อ นั่นไปอีกแล้วพระมันก็จะอดทนทนได้ยังไงล่ะของกระจัดกระจายอยู่มัน ใจไม่ดำพอจะอยู่นะมันกระเจะกระจะเกะกะตาเกะกะใจนั่น เป็นพระแท้ๆเป็นคนแท้ๆของกระจัดกระจายทำไมไม่เก็บ มันเข้าไปตรงนี้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นมันเป็นภาระสิ่งที่ไม่เป็นภาระอย่างพวกเราทำเมื่อเช้านี่เผื่อเอาไว้ถึงขนาดนี้ก็ยังเหลือเยอะแยะอยู่นะ อยากให้เน้นหนักภาคปฏิบัติจุดนี้ให้มากๆ ตอนนี้กี่โมงแล้ว 8 โมง 8:40 ดิ เอา เรื่องยอดเรื่องต้นเด้